Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ มามี่โปโกแพนส์พรีเมียมเอ็กซ์ตร้าดราย ศูนย์เลเซอร์วิชั่น
เรากลับมาสนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับ นี่โค้งสุดท้ายแล้วนะ เราจะตัดสินกันด้วยเกมเกมนี้ข้อละ ห้า คะแนน หัวหน้าทีมไหนที่มีคะแนนสะสมสูงสุด เข้าสู่รอบแจ็คพอตทันที เกี่ยวกับเพลงต้องฟังเลยครับ อีเมโลดี้ เราจะคุยกับทีมนี้ก่อนเพราะคะแนนเขานำ นีน่าครับ คุณจะเลือกใครขึ้นมาคนแรก
พี่บิวกิน
บิวกิ้นครับ
บิวกิ้นครับเชิญ พร้อมนะ เริ่ม
อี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 
คิดแต่ไม่ถึง
คิดแต่ไม่ถึงถูกต้อง
เออ อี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 
พิงพิง
พิงถูกต้องมานี่นะมาเร็วมาเร็ว
อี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 
ภาวนา
ภาวนาถูกต้องเฮ้ยเก่งมาก
เออ อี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 
One two three four five I love you
โอเค one two three four five I love you ธรณีกันแสงมาอีกแล้ว
อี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 
Fire Fire
Fire มา
มันรู้กันได้ยังไงวะ
อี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 
สองรัก
สองรักถูกต้องนี่นะมา
อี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 
Love you I
Loving you too much very much right now very much right now
ไม่ใช่เพลงนี้
เอาชื่อเพลง
ชื่ออะไร
Too much so much
very much
Very much too much so much very much ถูกต้องมา
อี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  อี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  ไม่รู้ชื่อเพลงไม่รู้ชื่อเพลง
ข้ามไหม
ข้าวกิน
ข้ามไป
อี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 
โลโซแน่นอนโลโซ
โลโซใจสั่งมา
ใจสั่งมา
ใจสั่งมา อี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 
ให้ฉันดูแลเธอได้ไหม
ให้ฉันดูแลเธอ
ให้ฉันดูแลเธอ อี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 
ไม่จะลืมปูละ
หมดเวลา ไม่ตอบ คนที่ถูกรักครับของบอดี้สแลมนะฮะเฮ้ยพวกคุณเก่งมาก ไม่นึกว่าจะเล่นเรื่องเพลงได้เก่งมากๆเลยนะฮะและทีมทีมนี้นะครับเพลงละห้าคะแนนฝั่งนี้นั่งดูพยายามจะป่วนแล้วนะแต่ก็ไม่รู้จะป่วนได้หรือเปล่านะครับเล่นไปทั้งหมดนะครับข้อละห้าคะแนนได้ไปทั้งหมดแปดเพลง แปดคูณห้าเท่ากับสี่สิบบวกกับอีกสามสิบตอนนี้นำอยู่เจ็ดสิบคะแนนครับ เขาได้แปดใช่ไหมคุณต้องร้องได้สิบเอ็ดเพลงเท่านั้นเลย สิบเอ็ดเพลงพวกคุณทำได้ ฟิลลี่ครับคนแรกที่จะขึ้นมาร้องเบิกฤกษ์ให้คุณเพื่อความมงคลเพื่อความเจริญรุ่งเรืองเพื่อชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของคุณ
เอาคนที่
คุณเลือกใคร
ผมเลือกคนที่เก่งที่สุดละกัน
เก่งที่สุดของเขาคือ
พี่พีครับ
พี่พี
ฟิลลิ่งฟิลลิ่ง อันนี้คืออันนี้คือคิดแล้ว คิดดีแล้ว
คิดแล้วพี่
ดีแล้วนะโอเค
นี่คือที่สุด
ขอตัวช่วยฝั่งนี้มา
ที่สุดแล้วนะ
คุณคนเดียวก็อยู่แล้วนี่คุณดูดิ ผู้ชายสามคนตัวสั่นไปหมดเลยดูดูดูตัวสั่นไปหมดเลยเขากลัวคุณ อ่ะพีค เอ้ยได้ พร้อมนะใครตอบได้รีบเร็วนะต้องเร็วนะสิบเอ็ดเพลงพร้อม
แล้วก็ไม่เต๋อใช่ป่ะ
พร้อมเริ่ม
อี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  อีอี
เร็วเร็วเร็ว
ลองได้แค่ท่อนเดียวลองได้แค่ท่อนเดียว
อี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 
อีอี อีอีอี อีอี
ถูกต้องถูกต้องมาลงไปลงไปเร็วเร็ว
อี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 
รับกันมาละกัน
รับกันมาละกันเร็วเร็วเร็วดิมาเร็ว
อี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 
ประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์
อีอีอี อีอีอี
หัวไหลโต
หัวไหลโตมามาเร็วสิปิงปองไม่ใช่เธอไปปิงปองมานี่ปิงปองมานี่
อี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 
เจ็บนิดๆนะ
เจ็บนิดๆเจ็บนิดๆมาเร็ว
อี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 
เริ่มหายใจ
เย้
ใช่ใช่มา
บอดี้สแลมแน่
อีอีอี
บอดี้สแล
ก็มีเสียงเพลง Music Lover
Music Lover เก่งมาก
อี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 
ให้ฉันรอแล้วได้อะไรให้ฉัน
รอได้เลยมานี่มานี่พี่เก่งมาก
อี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 
รอได้แต่ชอบ
มาได้โอเค
อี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 
เจ้าตัวอยู่ไหน
หมดเวลาโอ้โห แล้วท่าใช่ด้วย อี อี โอ้ หมวยนี่ค่ะ
หมวยนี่ค่ะไปเจ้าถ้วยอยู่ไหน
อ่ะ ต้องการ สิบเอ็ด ข้อและทีมของคุณฟีลิ่งได้ไปทั้งหมด เก้า ข้อ โอ้ รวมคะแนนแล้วแพ้ไป หกสิบหกต่อเจ็ดสิบ นิดเดียวร้องแล้วก็ทำคะแนนได้มากกว่าเขาในเกมเกมนี้เขาได้แปดคุณได้เก้าครับนะฮะอ่ะไม่ต้องเสียใจนะครับฟีลลิ่งครับมาทางนี้ วันนี้คุณมาสนุกกับเรามาปาร์ตี้กับเราแล้วผมมีของดีที่เหมาะสำหรับใช้ชีวิต New Normal แบบนี้มาให้คุณด้วยนะครับคือการใส่แมสทั้งวันเนี่ยมันก็ต้องมีกันบ้างกันแหละที่กลิ่นตุตุใต้แมสนะครับวันนี้ผมมีของมามอบให้กับคุณคุณจัสตินเอาออกมาเลยครับ นี่ วันนี้รับกลับบ้านไปเลยนะครับผมขอมอบหมดนี่ต้องจัดการกลิ่นปากด้วยยาสีฟัน Salt Original นะครับเพราะเขามีเกลือ Hypertonic Salt นะฮะนอกจากนั้นนะครับช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียสาเหตุของกลิ่นปากเรื่องกลิ่นปากไม่ใช่เรื่องที่ต้องทนใช้ Salt เถอะครับนะฮะขอให้หมดนี่เลยนะครับขอบคุณมากเดี๋ยวเราปาร์ตี้กันต่อนะครับเชิญที่เคาน์เตอร์บาร์ ผู้แพ้ไปแล้วผู้ชนะครับคุณนีน่า มายืนตรงนี้ตรงกลางเลยทีเดียวครับ คุณจะต้องเลือกหนึ่งคนจากฝั่งนี้ อีกหนึ่งคนจากฝั่งนั้นไปช่วยคุณสองคนในการใบ้ในรอบแจ็คพอตของเราจะเลือกใครฝั่งนี้ก่อนฝั่งตัวเอง
ของพี่ไอ
อ่ะพี่ไอซ์ครับเชิญพี่ไอซ์ พี่ไอซ์มายืนข้างๆเขาเลย เลือกพี่ไอซ์มาแล้วฝั่งนี้ฮะจะเลือกใคร
พี่พีคแล้วกัน
พี่พีคเหรอ พี่พีค พี่พีคกับพี่ไอซ์อยู่ด้วยกัน
ช่วยน้องช่วยน้อง
มาดูกันนะครับว่านีน่าจะคว้าหนึ่งแสนบาทไปได้หรือไม่สักครู่เดียว
ค่ะเกมสุดท้ายนะคะก็เป็นเกม อีเมโลดี้ ค่ะเกมนี้หนูให้พี่บิวกิ้นไปเล่นก่อนเลยพี่บิวกิ้นนี่ร้องเพลงเพราะมากขนาดร้องแค่ E ยังเพราะเลย เกมนี้นะคะก็ทำให้หนูชนะขาดลอยเลยเข้าไปชิงเงินรอบแจ็คพอตเลยค่ะค่ะยังไงก็เอาใจช่วยหนูให้หนูเอาเงินแสนกลับบ้านไปให้ได้นะคะ